วันนี้จะมาเล่น EVADE กันนะครับ จากที่ทุกคนขอมา ขอ Free Fire มาแล้ว อันที่สองน่าจะเป็น EVADE ใช่ไหม โอ้ ผมเลือกแบบยากนิดนึง ใครตดวะ เก็บตัว อืม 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 มีเวลาอีกสามนาที อืม โอ้ โยโย่ หืม มาโอ้โอ้โอ้โยโยโย
Pop quiz. How long does it take to beat a moron?
เรามา
Got a bucket of chicken.
เกินไป
Sixty-four bits.
หืม
thirty-two bits. sixteen bits. eight bit. four bit. two bit.
โอ้ นั่นไง
Got a bucket of chicken.
ช่วยด้วย
thirty-two bits. Let's do this. sixteen.
ช่วยด้วยช่วยด้วย
bit.
เอา ไม่กำลังจะตายอย่างนั้นเหรอ เอาจริง เอาจริงต้องรีบเข้าไปตรงนั้นอย่างด่วนเลย โอ้ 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 ความตายคือกลิ่นคาวความเหน็บหนาวคุมหลบกาย สิ่งแย่แดงเพียงเสี้ยวนิด เอาชีวิต เราไม่ได้ อืมเสียชีวิต เดี๋ยวจบเกมพอดีเหรอ เฮ้ย จบเกมพอดี ฮะ ไม่นะ ฟันกันดีกว่า อืม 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 no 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 ลิงเจี๊ยกเจี๊ยก นั่นเพื่อนนี่นะ อืม เอา เบสบอล เฮ้ย นี่ ช่วยได้แล้ว สิบวายไม่รู้ เดี๋ยวนะชื่อคุณคุณนะเนี่ยสิบวายเนี่ย
แล้วสินะ
อ๋อ
มันจะไม่รู้แล้ว
วายตายแล้ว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 โอ้ no โอ้ no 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 ว้า ใครก็ได้ช่วยเราด้วย ช่วยด้วย
แล้วแล้ว
เจ้าช้างไปเล่น เบสบอล ช่วยด้วย ขอบคุณ เฮ้ย เฮ้ยลิงจิ๊กเจี๊ยกมาหนึ่งมาหนึ่ง ลิงมาลิงมา ไหน โอ้มองไม่เห็นอีก อีกอย่างก็อัปเดต อัปเดตครั้งนี้มันรออีกตั้งนาน แล้วก็ ตามเข้ามาเลย อ่านให้หมดแล้วนะ เฮ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอวะ โอ้ย เยี่ยม ทำไม่ได้ อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืม อุ้ยน้ำมันแมวไม่ใช่เหรอ ฮาสกีบีดี จงหันไปมองท้องฟ้า โอ้ ไอ้กล้วยนั่นนะ โอ้ no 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 shut up shut up หยุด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  โอ้เยี่ยมเลยไม่ตามมา ใช่ อืมอืม อืม มาสกีบิดีโดบโดบโดบเจเจสกีบิดีโดบดีดีนิ่มนิ่มเดี๋ยว เพื่อนอยู่ไหมอยู่หมดไหม เฮ้ย เฮ้ยไอ้แมว ไอ้แมว แมวแมวแมว โอเค No. No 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 เหลือเวลากี่นาที แป๊บ เห็นชัดเลย โอ้ สองหนึ่งหมดเวลา บาย อ่ะหมดนี่แหละ เนี่ย แล้วถ้าบอลมาเมื่อไหร่ให้เรากด ก็เกมยังไม่เริ่ม มันก็พอมันยังไม่เริ่มเพราะว่าบอลยังไม่มาถ้าเราบอลแจกเมื่อไหร่ให้เรา อืมใช่ เราบอลเราบอลก่อน ไอ้กากีบี
เออ
เป็นไงตีได้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมตังค์น้องมีอยู่หนึ่งร้อยอะ
เอาเลย ทางเริ่มต้นแล้วมั้ง เฮ้ย อืม
เอางี้ดีกว่า
อืม อืม
อืม
Help me please help me please
น้อง น้องจะเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนไง
เปลี่ยนอะไร
เนี่ย
กดไฟดิ Help me help me help me please
นี่ไง อืม น้องเอามีดมา
เฮ้ย
ไงให้น้องน้องอ่านว่า
โมโหแล้วนะเว้ย ต้องช่วยเพื่อนสามคน
แล้วก็โอเคจบ
Help me please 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 รถอยู่ตรงหน้าให้เรารีบไปเร็ว โอ้ย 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 ช่วยด้วย ตายแล้ว รถอยู่ข้างหน้านี้เองนะ รถจะ
เออ มีมีดอยู่
โอ้ย ช่วยด้วยว่า จับเอาน้ำปลาโคตรขี้ ไหนไหน โอ้โหลามด้วย ทุกคน ทิ้งไปหลายๆอันเลย ระวังมันนี่หมดไว้ซะก่อน อืมชื่อของ นี่แบบโปรเพเวอร์โปรเพเวอร์
โอ้ย
อืม
โอ้โหไหน
อืมมันต้องกดก่อน
อื่นดิ
อืมอืม เล่นเลย
ขอได้ของดีดี
อืม It's just skibidi dop dop เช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  อืม
อู้
เผื่อนไม่พอครับ ผมเผื่อนไม่พอครับอืม
เด็กเด็กเด็ก
Skibidi bidi dop dop เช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 
เออที่ก่อน
โอ้ ดูเวลาหน่อย What?
มีคนตาย น้องก็รัว
โอ้ Help me. เออ Shut up, grandma.
โอ้ยอยู่อยู่น้องก็รัวๆแล้วน้องก็ทำไปเรื่อยจนจนน้องถูกโกงอ่ะ
อืม
น้องถูกพาเลย เขาเขาใช้ใช้อะไรไม่รู้ว่าแต่แต่เป็นสีดำมันต้องมาน้องก็ตายเองเลยอะแล้วที่น้องกดอยู่
อ๋อ
ยิงจะนะ
โอ้
อุ้ยได้อะไรวะ ได้ที่ขุด
Help me. Help me, please. Help me, please.
ไหนวะ
Please.
ที่ขุด
Please. Please, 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 please. เออช่วยเราช่วยเราด้วย Oh no. No.
น้องก็รัวๆรัวอย่างที่น้องทำ
Please. เอ้ยช่วยเราด้วยเออเออ
ฉลับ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 
ว้าว
ฉลับฉลับฉลับ
โอเคครับทุกคนคลิปนี้สนุกไหมถ้าสนุกก็อย่าลืมบอกผมด้วยนะครับ
ฉลับฉลับ ฉลับฉลับฉลับ ฉลับโอ้โอ้
สำหรับคลิปนี้ขอบ๊ายบายไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
อะไร